หากคุณอยากประสบความสำเร็จในชีวิตหรือเป้าหมายที่ตั้งไว้สิ่งเหล่านี้คือคุณสมบัติหรือปัจจัยสำคัญ แปด ข้อที่ช่วยนำไปสู่ความสำเร็จ หนึ่ง เป้าหมายที่ชัดเจนรู้ว่าคุณต้องการอะไรในชีวิตและกำหนดเป้าหมาย ให้ชัดเจน ทั้งในระยะสั้น และระยะยาวเป้าหมายที่ชัดเจนหมายถึงการกำหนดเป้าหมายที่ระบุได้อย่างเจาะจง และมีรายละเอียดชัดเจน โดยที่สามารถวัดผลและประเมินความสำเร็จได้ ซึ่งจะช่วยให้คุณมีทิศทางที่ชัดเจนในการดำเนินชีวิต และการทำงานรวม ถึงลดความสับสน หรือเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นการมีเป้าหมายที่ชัดเจนไม่เพียงแค่ช่วยให้คุณรู้ว่า ต้องทำอะไรแต่ยังช่วยสร้างแรงจูงใจ และลดความกังวลระหว่างทางได้อีกด้วย สอง การวางแผนที่ดีแบ่งเป้าหมายให้อยู่ในแผนงานที่ทำได้จริง และวางขั้นตอนที่ชัดเจน เพื่อลงมือทำการวางแผนที่ดีคือกระบวนการจัดเตรียมขั้นตอน และทรัพยากรอย่างมีระบบเพื่อให้สามารถบรรลุเป้าหมายยอได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดความเสี่ยงหรือปัญหาที่อาจเกิดขึ้นการวางแผนที่ดีช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิผลมากขึ้น และทำให้คุณมองเห็นภาพรวมของเป้าหมายอย่างชัดเจนการวางแผนที่ดีเป็นเสมือนเข็มทิศนำทางที่จะช่วยให้คุณไม่หลงทาง และเพิ่มโอกาส ในการประสบความสำเร็จ สาม วินัยในตัวเองการควบคุมตัวเองให้ทำในสิ่งที่จำเป็นแม้ในเวลาที่ไม่อยากทำวินัยในตัวเองคือความสามารถในการควบคุมตัวเองทำในสิ่งที่จำเป็นแม้ในเวลาที่ไม่อยากทำหรือแม้จะมีสิ่งรบกวน ที่ทำให้เราเสียสมาธิการมีวินัยในตัวเองช่วยให้เราทำงานตามแผนที่ตั้งไว้มีความรับผิดชอบสูงงอและบรรลุเป้าหมายได้ตามที่ตั้งใจการมีวินัยในตัวเองจะช่วยให้คุณสามารถพัฒนาความสามารถของตัวเองได้ตามที่ตั้งใจ และยังช่วยให้คุณสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ง่ายขึ้น เพราะมันจะทำให้คุณมีความมุ่งมั่น และมีความรับผิดชอบในทุกการกระทำของตัวเอง สี่ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ปรับตัวกับสถานการณ์ และพัฒนาทักษะของตัวเองการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องหมายถึงการพัฒนาและปรับปรุงความรู้ทักษะ และประสบการณ์ของตัวเองอย่างสม่ำเสมอตลอดช่วงชีวิต เพื่อให้สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลง และความท้าทายต่างๆ ในชีวิต และการทำงานการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องไม่เพียงแต่เกี่ยวกับการศึกษาในห้องเรียน แต่ยังรวมถึงการเรียนรู้จากประสบการณ์ต่างๆ การค้นคว้า หรือการพัฒนาตนเองจากแหล่งต่างๆ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเป็นส่วนสำคัญของการเติบโตทั้งในด้านอา ชีพและชีวิตส่วนตัวมันทำให้คุณไม่เพียงแค่ตามทันโลก แต่ยังทำให้คุณพัฒนาความสามารถของตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน ห้า ความมุ่งมั่น และไม่ยอมแพ้ความสำเร็จมักต้องใช้เวลาอย่ายอมแพ้แม้เผชิญกับอุปสรรคความมุ่งมั่น และไม่ยอมแพ้คือความสามารถในการยืนหยัด และทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้แม้จะเผชิญกับอุปสรรคหรือความยากลำบากความมุ่งมั่นหมายถึงการรักษาความตั้งใจและความพยายามในการทำสิ่งที่ต้องการให้สำเร็จอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเจอปัญหาหรือความล้มเหลวมากมายก็ตามความมุ่งมั่น และไม่ยอมแพ้เป็นคุณสมบัติที่สำคัญในกอ หารทำให้เราประสบความสำเร็จ เพราะมันไม่เพียงแค่ช่วยให้เราผ่านพ้นปัญหาไปได้แต่ยังสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเองในการเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ ที่อาจจะมาถึงในอนาคต หก เครือข่ายที่ดีสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างเรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเครือข่ายที่ดีคือความสัมพันธ์นอและการเชื่อมโยงกับบุคคล หรือกลุ่มคนที่สามารถให้การสนับสนุน แบ่งปันข้อมูล แหล่งทรัพยากร หรือโอกาสต่างๆที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จทั้งในด้านการทำงานและชีวิตส่วนตัว การสร้างเครือข่ายที่ดีไม่จำเป็นต้องมีจำนวนมาก แต่สำคัญที่คุณภาพและความสัมพันธ์ที่มีความหมายเครือข่ายที่ดีคือเครื่องมือที่ทรงพลังในการช่วยให้เราเติบโตและประสบความสำเร็จจะได้อย่างยั่งยืน เพราะมันเปิดโอกาสในการเชื่อมต่อกับผู้คนที่สามารถให้การสนับสนุน คำแนะนำ และโอกาสใหม่ๆ ที่อาจไม่สามารถหาได้จากแหล่งอื่น เจ็ด การจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพบริหารเวลาอย่างเหมาะสม และใช้เวลาไปกับสิ่งที่มีประโยชน์ และส่งเสริมเป้าหมายการจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพคือการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยการวางแผน และดำเนินการตามลำดับความสำคัญ เพื่อให้สามารถทำงานหรือก่อ กิจกรรมต่างๆให้สำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ในเวลาที่กำหนดการจัดการเวลาที่ดีจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานลดความเครียด และทำให้ชีวิตมีความสมดุลมากขึ้น การจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย และสามารถบรรลุสิ่งที่ต้องการได้อย่างมีระเบียบไม่ว่าจะเป็นในด้านการงาน หรือชีวิตส่วนตัวแปด ความคิดเชิงบวกมองโลกในแง่ดีเชื่อมั่นในตัวเอง และมุ่งมั่นทำสิ่งดีๆอย่างต่อเนื่อง ความคิดเชิงบวกคือการมองโลกในแง่ดี และมองหาสิ่งดีๆในทุกสถานการณ์แม้ในขณะที่ต้องเผชิญกับความยากลำบาก ความคิดเชิงบวกไม่ใช่การปฏิเสธปัญหาหรือความท้าทาย แต่เป็นการยอมรับปัญหาและเลือกที่จะมองหาแนวทางในการแก้ไขหรือเรียนรู้จากมัน ความคิดเชิงบวกเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการทำให้เรามีพลังใจ ในการเผชิญกับอุปสรรคและปัญหาต่างๆ เพราะมันช่วยให้เราเรียนรู้จากประสบการณ์แทนที่จะรู้สึกท้อถอย ทำให้เราสามารถบรรลุเป้าหมาย และมีชีวิตที่ดีขึ้น เริ่มต้นด้วยการพัฒนาตัวเองในสิ่งเหล่านี้ทีละเล็กทีละน้อยแล้ว คุณจะก้าวเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น